เอ้ยคุณใส่เสื้อหนังอีกออกโทรทัศน์ได้บ่า
สวัสดีครับ
นะ ซื้อเบียร์มาถอย
โอ้
นี่แล้วพนักงานใน
โอ้
พนักงานมันรัก
พนักงานหลัก
กัน
พนักงานหลักของภาคก็ได้
ห้องพักสามชั้น
ผมว่าสามชั้นเฮ็ดชั้นเดียวบ่
ตกจะโตเติมอีกชั้นสี่พูนหลังคากำลังเฮ็ดหลังคาไว้
อืม
เก็บเดี๋ยวของอ้ายเก็บ
ห้องเลย
เฮ็ดได้จักมื้อล่ะสองมื้อ
มาหามือเฮ็ดได้สองมือ
ขาดทุนขาดทุนการเฮ็ดงานสองมื้ออยู่ในกรุงเทพขาดทุนนี่นี่
เฮ็ดเครื่องชั่วโมงนอน3 ชั่วโมงกว่า
เกินชั่วโมงเนาะ3 ชั่วโมง โอ้
ขึ้นไปตรวจข้างบนข้างบนสวย
พี่น้องข้างบนบ่พี่น้องครับผมผู้ใดอยู่ที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ บอกได้เด้อพี่น้อง รับเหมาก่อสร้างแม่ผมเอง
ไอ้ยิ่งกาวะ
เอียงครับ
ติดหลายยิ่งกาวติดหลายเสียมาแม่ ตักมาแม่
โอ้ยเอาให้เองเอาอันนี้ก็เอาให้เพิ่นน่ะ
มาไล่
เออมาไล่จะใส่หน่อยดิ
แล้วเสียมาไล่ขึ้น
จะทำอะไรขึ้นแล้วล่าสุด โอ้อันนี้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ห้องที่เสร็จแล้ว
อันนี้ห้องเสร็จ
นี่ไฟ
ห้องเสร็จแล้วนะครับ
ข้างบนสวยข้างบน
ผู้ใดติดต่อเติมอีหยังกับบอกได้เด้อพี่น้อง <laughs> ขายของขายของ
แม่ถอดสุด
ก็เดี๋ยวถ่ายสดถ่ายคลิปไว้
บอก
เดี๋ยวเป็นลง
อ๋อ
ซื้อพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยว เอารถมาส่ง
นี่เดี๋ยว
อ๋อ เป็นไร
นี่ไปดูห้องไฟอะไรเรียบร้อย ไปดูห้องนี้
โอ้เฮ็ดไฟเฮ็ดหยังเฮ็ดคือเฮ็ดเบิดเลยแม่นบ่นี่แม่
ทำทุกอย่าง
เหลือแต่เฮ็ดตึกเนาะ
นี่ อันนี้จะมีไฟเรียบร้อยแต่ว่า
เขาน่าจะขายตึกแล้วเขาก็มาเรโนเวทใหม่เนาะ
ใช่ใช่ เขาไอเจ้าของเดิม
อิหยังไงเปิดไฟโชว์บ่
แมนแมนแมน
โอ้เพิ่นอยากโชว์ ใช่ล่ะเอาไฟบ่ติดล่ะตึก
ไม่ติดอ๋อเขายังบริจาคสาย
อ๋อ เออ
นี่เป็นแบบนี้ ก็จะมีฝ้าด้วย
ห้องน้
มีฝ้า มีห้องน้ำมีที่อาบน้ำแล้วอันนี้ก็อ่างล้างหน้า
ำ เป็นห้องพักเนาะอู้คือหมาแต่ว่างานใหญ่นี่นี่เนาะ
เหลือเก็บงานนิดหน่อย
งานใหญ่นี่นี่
อันนี้จะเป็นราวผ้า
อืม
ก็จะเป็นระเบียง ปูกระเบื้องหมด
อืม
นี้
ปูกระเบื้องทาสีเฮ็ดเบิดทุกอย่างติดฟองติดไฟ
ใช่ใช่
เป็นทุกสร้าง
เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกสร้าง
ต้องเก็บงาน
อืม นี่
ตอนแรกหลายเจ้าอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็ตัดเหลือ
เฮ็ดจักมื้อละแม่อยู่นี่
น่าสิ2-3 อาทิตย์ละ
2-3 อาทิตย์โอ้ก็เร็วอยู่เดะล่ะ
บ่มันมีสร้างทีมอื่นก็มีแต่ว่าตอนนี้เหลือแต่ทีมแม่ทีมเดียว
อืม อืม
กำลังไล่เก็บงานอยู่แต่ว่าพวกอะไรเสร็จหมดแล้ว
อืม แต่กี้ สมัยน้อยน้อยมาเฮ็ดนำแม่จั่งซี้ ถูกเขาโกง
ถือโกงเรื่อยๆอยู่
เป็นไข้ถูกโกงเรื่อยเรื่อยมีอยู่ตลอด
อยู่ตลอดเลย
คันแม่นได้เงินเบิดซุบาทนั่น คือสิพออยู่พอกินอยู่ดอกคันได้ตาม คันบ่เขาบ่โกงเนาะ
กันก็บ่โกงก็
โอ๊ยตอนนั้นเฮ็ดมานอนไข้เนาะเขามานอนไข้อยู่แครายนะ
น่าสิได้ ดีอยู่
เทิงไข้เทิงถูกโกงอีกเงิน20,000พู้น
ถือโกงอยู่เรื่อยๆนี่ก็บ่เบิดนี่ก็หายใจบ่ค่อยเบิดปานใด
ถูกโกงอยู่เรื่อยเรื่อย ได้บ่ค่อย เออเพิ่นสิให้อยู่ดอก
เยอะบ่ตัวนี้ดีดีอยู่
ดีอยู่
เจ้าของตึกกับเจ้าของตึกเลยตอนนี้
อ๋อจำเจ้าของตึกเลย
เดี๋ยวเออเราปกติเราก็เข้ามาอัน
ครับ อืม เอาฝากงานแหน่
ไอ้ ก็มีงานก็ติดต่อมาเด้อค่ะพี่น้อง
กรุงเทพและปริมณฑลนะ
แม่น
โอเค
รีโนเวทส่วนมากตอนนี้ทำรับรีโนเวท
อืม เล็บนิดเมต
ปูกระเบื้องทาสี อ่ะส่วนมาก
อืม
ที่ถนัดที่สุด
ที่ถนัดที่สุด
ที่ทำบ่อยที่สุดทำทุกวัน แต่งานตรงนี้ก็
แต่ก็เฮ็ดเบิดเฮ็ดได้เบิดเฮ็ดบ้านหลังหนึ่งก็ได้ครับพี่น้อง
อีกนานอยู่ เฮ็ดบ้านเป็นหลังก็ได้
เอ้าโอเคครับผมเดี๋ยวก็
พุ่นทีมไฟอยู่ของบนชั้น 3บน
ฮะ บ่
ไฟทีมไฟอยู่นะ
บ่
ว่า
โอเคครับไป